ไม่รู้จะไปไหน ไอ้จิบหายมันหมดแล้วมันออกมาจากวงการแล้วมันก็เลยไม่ค่อยได้ไปสนใจเรื่องตรงนั้นแล้วนะครับก็สนใจมาเรื่องทำมาหากินทางนี้แหละครับ
เออ อ๋อ
หมูราคาขึ้นแมงผักเผือกขึ้นทุกอย่างเลยผมไม่ชอบเลยในเรื่องที่เอาเงินมาแจกหรืออะไรกันเนี่ย ผมว่าไอ้ตรงนี้ไม่น่าจะทำเป็นมาตรฐานนะฮะเงินเนี่ยก็คล้ายว่าเอาไปทำส่วนอื่นซะสมมุติว่า ไปลงทุนให้คนที่จะเลี้ยงหมูเนี่ยใช่ไหม ให้ชาวบ้านเลี้ยงหมูไปเลยเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไปอย่างเก่าเราอย่าไปหัดให้คนเนี่ยต้องไปหาซื้อกินสิ ถ้าหาซื้อกินน่ะมันเหมือนกับเราเลี้ยงลูกโดยด้วยเงินน่ะเราไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยให้มันช่วยเหลือตัวเองมันมั่งอ่ะ มันเนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้ไงเด็กเล็กยุคนี้มันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้หัดให้ลูกหลานของเราเนี่ย ได้ช่วยตัวเองได้อะไรซะก่อนแล้วเรามันของมันขึ้นเนี่ยมันใครได้อ่ะ ใครได้รู้ไหม ก็พวกนั่นแหละพวกพ่อค้านายทุนน่ะ ที่มันจะได้ มันคิดอยู่แล้วมันยังไงมันก็ได้กับได้อ่ะมันไม่มีทางขาดทุนอยู่แล้วไอ้พ่อค้าคนกลางเนี่ย ของขึ้นหมดเลยอ่ะทุกอย่างเลย นะฮะไม่ว่า
นี่น้ำมันวันนี้ขึ้นละ วันนี้น้ำมันขึ้นอยู่วันนี้
น้ำมันก็ขึ้นอีก เห็นไหมแล้วก็น้ำมันก๊าซ แก๊สขึ้นหมดเลย
ไอ้น้ำมัน
แล้วตกลงยังไงฮะผมว่าผู้นำเขายังไงกันแน่ผมก็ไม่เข้าใจ
น้ำมันพืชนะฮะตอนนี้เราเคยซื้อก็400กว่าตั้ง500กว่า600กว่าวันนี้700กว่าแล้ว
ผมก็มั่นใจอยู่นะว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ทำได้อะคือของอย่างนี้มันก็ไม่ยากนะผู้นำเราเพียงแต่ว่าติดตามเท่านั้นเองอะไรมันหมูแพงหมูแพงก็ติดตามไปอ้าวช่วยอีกทางอันไหนก็ว่าไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแล้วทำไมเขาขึ้นไปโดยที่ว่ารัฐบาลไม่รู้เรื่องเลยหรือไงผมไม่เข้าใจอะเนี่ย
ขึ้นกระโดดมากเลยนะ
น้ำมันจะขึ้นจะอะไรทำไมอ๋อตามสบายพวกเขาเลยเหรอผมไม่เข้าใจนะเนี่ย อ๋อมันหมายความว่ามันรัฐบาลนี่ตั้งเป็นตัวเชิดเฉยๆนะ แล้วก็ พวกนายทุนหรืออะไรพวกเนี้ยคือนั่นเจ้าของประเทศใช่ไหมฮะต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหม บ้านเราก็มีบ่อน้ำมัน อะไรทุกอย่างก็มีหมดแหละ แต่ทำไมอ่ะคนไทยไม่ได้เคย
อืม
ได้สัมผัสของที่มันถูกๆหรือว่าของคนไทยที่ทำมาเองได้อ่ะถ้าเราซื้อน้ำมันจากต่างประเทศมาเลยก็มันก็ อันนี้ก็ยังพอน่าคิดแต่อันนี้ อยู่ในประเทศไทยขุดตรงไหนอีกก็ได้
อันนี้ขึ้นทุกอย่างแล้วนะเนี่ยแก๊สหม
แล้วจะ เดี๋ยวไม่ใช่หรูอกผมก็เป็นห่วงนะ
น้ำมัน
เดี๋ยวรัฐบาลก็จะไขว้เขว แล้วมันก็จะไปเข้าร่องของอีกกลุ่มหนึ่งนั่นแหละผมก็กลัวตรงนี้นะ แต่หากเกิดว่ารัฐบาลเขาไม่คิดอะไรกันแล้วแต่ปวดหัวนะจริงๆ
อัน นี้คุณเรียกข้าว่าวีรบุรุษนะบอกว่าเอาปตทคืนครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น ครั้งแรกกูก็คิดว่าประยุทธ์เนี่ยน่าจะทำอะไรได้ทุกอย่างอ่ะแต่ดูๆแล้วเอ๊ะทำไม เขาไม่ใช่อ่ะไม่กระตือรือร้นเลยอ่ะ
ถ้ารัฐปล่อยแบบนี้อนาคตคงอยู่ยาก
ใช่ใช่เนี่ยผมก็เป็นห่วงนะกูก็เชียร์มาตลอดนะ
เออ
นายกคนเนี้ยแต่ดูๆแล้วเนี่ยนายกคนนี้เขาไปอยู่ในกลุ่มซึ่ง ซึ่งมันไม่ได้อะในกลุ่มนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ฮะก็แล้วแต่ผู้นำนะครับเราก็ไม่นั่น เราต้องรีบจัดการของแพงนี่มันมายังไงเราต้องส่งไปเลยฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทางนี้ แล้วไอ้ไปสืบดูเลยไอ้พ่อค้าคนไอ้ตัวสุกไอ้ตัวที่มันใหญ่ๆอ่ะมันใครที่ทำเนี่ยน้ำมันก็เหมือนกันมันแพงขึ้นมาได้ยังไงก๊าซแก๊สอะไรพวกเนี้ยแล้วประชาชนอยู่ยังไงอ่ะทุกวันนี้จะไม่จะแดกอยู่แล้วไอ้ชิบหาย แล้วมึงจะมาขึ้นอีกนี่แหละคือ รัฐบาลเขาไม่เห็นประชาชนไง เนี่ยถูกต้องเลย นะอย่าไปทำอย่างนี้สิถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวคะแนน รัฐบาลเนี่ยจะต่ำลงนะผมว่านะ จริงๆ แล้วพอคนเกลียดแล้วก็จะเกลียดเลยนะมันต้องทำนะเรา ถ้ารัฐบาลยังลักษณะอย่างนี้อยู่เดี๋ยวก็จบ
โอ้
มองประชาชนหน่อยผมไม่เคยเห็นนะครับรัฐบาลยุคไหนก็แล้วแต่ไม่เคยที่จะเห็นประชาชนเนี่ยสำคัญเลยจริงๆผมเห็นแต่ว่าจะไปลงทุนทางนู้นเอาตรงนู้น
อ๋อ
<coughs> โครงการขึ้นมาใหญ่ๆโตๆ นี่แหละผมก็เห็นอยู่แค่นี้ แต่ว่าอ้าวรัฐบาลยุคนี้ไม่รู้นะผมก็เห็นว่ามันเหมือนจะเห็นมาบ้างไง ทีพอท้ายๆมานี่เอ๊ะยังไงอีกแล้ววะเนี่ยผมก็ชักไม่มั่นใจอีกแล้วเหมือนกัน ขอเถอะครับ อันไหนประชาชนเขาเดือดร้อนเนี่ยเราจะต้องจัดการและอีกอย่างขอร้องเถอะเอาเงินไปแจกเนี่ยผมว่าพอแล้วล่ะ